วิธีลดเครียดช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนเป็นช่วงที่ผู้คนมีภาวะเครียดสูง คนไข้ของหมอที่มาหาหมอภัทร หมอเจอ คนที่มีภาวะเครียด จำนวนมากครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกันในช่วงเนี้ยช่วงที่ร้อนจัดนะครับ หมอสังเกตอาการคนที่เครียดมักจะมีลม ในตัวเยอะ ลมในท้องเยอะ บางคนที่หมอเจอคือเป็นลูกโป่งเลย ท้องเป็นลูกโป่ง ก็แสดงว่าทั้งลมทั้งร้อนอยู่ภายในตัวเรา เยอะมาก วิธีในการ รักษานะหมอใช้คำว่ารักษานะครับ เพราะว่าคนไข้ที่มาหมอก็ต้อง วินิจฉัยและตรวจรักษา ส่วนใหญ่หมอจะใช้วิธีฝังเข็มระบายลม จะมีวิธี กระจายลมเพื่อให้ร้อน ออกจากตัวได้ให้ได้มากที่สุด และหมอแนะนำสมุนไพร แล้วแก้ร้อนในกับสมุนไพรปรับธาตุเพื่อปรับ ความร้อนภายในตัว ก็จะสามารถลดเครียด ลดความร้อน ลดลมร้อนได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการเครียดสะสม ใช้วิธีการฝังเข็ม ระบายลมและทานสมุนไพรแก้ร้อนในกับสมุนไพรปรับธาตุช่วยลดเครียดได้ อวยพรให้